รู้ไหมว่าตามความเชื่อของชาวไทยและลาว พญานาคคือพญาแห่งงูใหญ่ ผู้ครองบาดาล และเป็นผู้ปกปักรักษาแม่น้ำโขง ตำนานเล่าว่า พญานาคมีร่างกายยาวใหญ่ หัวเป็นงู ลำตัวมีเกล็ดสีทองหรือสีเขียวมรกต บางตนมีเศียรเดียว บางตนมีถึงเก้าเศียร และมีอำนาจลึกลับ ควบคุมฝนฟ้า น้ำหลาก และความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดิน ตำนานเก่าแก่ที่สุดกล่าวว่า พญานาคถือกำเนิดมาจากโลกบาดาล มีเมืองของตนเองอยู่ใต้แม่น้ำโขง เรียกว่า เมืองบาดาล เป็นสถานที่สวยงาม เต็มไปด้วยปราสาทแก้วและทองคำ และพญานาคสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์เพื่อขึ้นมาบนโลกมนุษย์ได้ ในพุทธศาสนา พญานาคยังมีบทบาทสำคัญ เช่น เรื่องพญามุจลินนาคราช ที่แผ่พังพานปกป้องพระพุทธเจ้าจากพายุฝน และหลายตำนานเล่าว่า พญานาคศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า จึงมักคอยปกป้องวัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ใกล้น้ำ ทุกปีที่ริมแม่น้ำโขงจะมีปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาค ลูกไฟลึกลับที่ผุดขึ้นจากแม่น้ำสู่ท้องฟ้าในคืนออกพรรษา ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าของเหล่าพญานาค แต่ก็ยังไม่มีใครพิสูจน์ได้แน่ชัดว่าแท้จริงมันคืออะไร พญานาคจึงไม่ใช่แค่ตำนานงูใหญ่ แต่เป็นสัญลักษณ์แห่งศรัทธา ความอุดมสมบูรณ์ และความลี้ลับ ที่รอให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้และเคารพบูชา